ชิมดีกว่า
อ่า
ชิมไปคำแรกนะคะ ก็จะได้กลิ่นยูสุมานำเลยนะคะ
อืม
แล้วก็
อันนี้นะคะของแนนจะเป็นตัวโมจิโต้นะคะลิ้นจี่โซดาค่ะ แล้วเพื่อนๆดูเห็นไหม
โอ้ เออเป็นลูกเลยอ่ะปังมากโอ้
ลิ้นจี่คือ ไม่ใช่ลูกและลูกไม่ใช่เล็กๆที่คิดว่าถ้าเกิดเราแกะมาแล้วก็กินกับลูกเนี่ยมันน่าจะอร่อยแล้วก็ฟินมากๆแน่ๆเลย
<laughs>
ชาดา อายค่ะ แนนค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนไปที่ร้านกาแฟสุดชิคนะคะ ที่คนเก๋ๆอย่างพวกเราพลาดไม่ได้
ใช่แล้วค่ะจะบอกว่าร้านนี้นะคะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนะคะเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมากๆด้วยบอกว่าเป็นขวัญใจน้องๆนักศึกษาแถวนี้เลย
นั่นก็คือร้านกาแฟลับๆนะคะ ร้านกาแฟ Dip.D cafe ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงตามมาเลย ไปค่ะ
ว้าวกันมาแล้วนะคะ
ว้าว นี
จะบอกว่าร้านตกแต่งโทนขาวโทนดำโทนเทานะคะ
่
ก็คือมินิมอลมากๆเลย
ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะทางหน้าร้านยังมีมุมเล็กๆนะคะให้แบบว่าได้ถ่ายรูปก่อนเข้ามาในร้านด้วยจะบอกว่าเหมาะกับคนชิคๆคูลๆแบบเราเนี่ยแบบแบบเอ๊ะพูดแหน่ไหมพอเวลาเจอมุมถ่ายรูปที่ไรแบบพูดไม่ค่อยถูกตลอดเลยอะ
อืม อืม <laughs> ภาษาใต้เขาเรียกว่าอ้อรอ
อ้อรอแต่แล้วอยู่ก็แบบว่าเห็นมุมแบบถ่ายรูปแล้วก็อ้อรอขึ้นมาทันทีเลย
เอออ้อรอ ใช่จริง แล้วจะบอกว่าร้านนะคะ ก็เกิดจากความชอบของเจ้าของร้านค่ะ ที่ชอบทำชอบกินขนมนะคะ ชอบกินกาแฟก็เลยเกิดมาเป็นร้านนี้เลยค่ะ
เอาจริงๆนะร้านไหนที่แบบว่าเกิดมาจากแบบความชอบเนี่ยดีทุกร้านเลย
ใช่ และจากความชอบนะคะ
เออ
ก็ทำให้เกิดร้าน Dip.D cafe ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขามีเมนูเยอะแยะมากมายเลย
อืม ใช่ค่ะนอกจากจะเป็นเมนูเครื่องดื่มแล้วนะคะที่นี่ยังมีเมนูเบเกอรี่ด้วยและที่สำคัญนะไอเบเกอรี่ของเขานะคะทำวันต่อวันไม่ใช้วัตถุกันเสียนะคะและที่สำคัญเริ่มต้นแค่ยี่สิบเก้าบาท
โอ้โห ถูกจริง
ใช
ราคาแบบว่าน่ารัก
่ ใช่แล้วเครื่องดื่มก็ไม่แพงนะก็เริ่มต้นแค่สี่สิบห้าบาทเองเรามาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนี่
อืม ใช่ประมาณนี้ อยู่ตรงนี้แล้ว
เราจะเป็นคนกินเยอะอะนะชอบกินเยอะชอบสั่งมาเยอะ
อืม
ให้อายเริ่มดีกว่าอันนี้อะไรอะน่ากินมากเลยมีส้มด้วย
โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นยูสุพีชอเมริกาโน่ค่ะนี่เลยก็พีชส้มนะ
อืม ใช่แล้วส้มชิ้นใหญ่
ชิมดีกว่า
ๆอ่า
กินไปคำแรกนะคะ ก็จะได้กลิ่นยูสุมานำเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นตัวกาแฟกลมกล่อมดี อันนี้ก็คือแบบกินแล้วลื่นคอดีค่ะ ไม่
ไม่บาดคอใช่ไหม
ไม่บาดคอ
อืม
กำลังดีเลย แล้วคือผสมผสานกับยูสุอ่ะทุกคนก็คือฟินมาก มันแบบให้ความสดชื่นไปด้วยคือตื่นเลย
อืม พักจากกาแฟนะคะมากินเมนูที่แบบว่า non coffee คือนอกจากที่นี่จะแบบว่าเด่นเรื่องกาแฟเนาะเขายังแบบว่ามีเมนูที่เป็นพวก sparkling ด้วย อันนี้นะคะของแนนจะเป็นตัวโมจิโต้นะคะลิ้นจี่โซดาค่ะ แล้วเพื่อนๆดูเห็นไหม
โอ้ เออเป็นลูกเลยอ่ะปังมาก
ลิ้นจี่คือไม่ใช่ลูกเดียวนะ คือมีสองลูกเลย
โอ้โห
และลูกไม่ใช่เล็กๆ แต่ประเด็นคือเวลาเราจะกินเราจะกินยังไงนะ
ลูกคนนี้
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามากินน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะ อืม สดชื่นมากเลยอ่ะ มันมีความแบบว่าซ่าๆของโซดาใช่ป่ะ
อือหือ
แล้วก็มีกลิ่นของลิ้นจี่ ที่คิดว่าถ้าเกิดเราแกะมาแล้วก็กินกับลูกเนี่ย มันน่าจะอร่อยแล้วก็ฟินมากๆแน่ๆเลย
<laughs> นึกภาพแล้วตอนนี้นึกภาพออกมาแล้ว
เออเออแต่อันนี้คือแบบว่าสำรวมก่อนค่ะ อร่อยกินอร่อยค่ะ
<laughs> อ่าและสำหรับใครนะคะ
อืม
ที่แพ้นมวัวเขาก็มีเมนูนี้เลย ลาเต้นมโอ๊ตนะคะ
อืม
จะบอกว่าอายชอบมากนมโอ๊ตซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นที่นิยมกันอยู่นะนมโอ๊ตเนี่ย
อืมกำลังมานะช่วงนี้
ใช่กำลังมานี่ก็คือถือแก้วไม่วาง <laughs> ไม่ไม่ไม่แซวเล่น
เพราะว่า อ๋อโอเคเอาวางก่อนก็ได้ <laughs>
ต้องคนก่อนค่ะ คือสีสันน่ารักมากเป็นชั้น
เหมือนช่วงนี้คนเขาแบบว่ารักสุขภาพมากขึ้นอะไรอย่างงี้เขาเลยแบบหันมากินนมโอ๊ตกำลังมานะคะเพื่อนๆบอกว่าใครที่แบบว่าอยากจะแบบลดน้ำหนักแต่ก็ขาดกาแฟไม่ได้แนะนำเมนูนี้เลย
ใช่ มันจะได้กลิ่นนมโอ๊ตอะทุกคนแล้ว
อืมหอม
มันละมุนนะแล้วก็ไม่หวานค่ะสำหรับใครที่ลดน้ำหนักคือตอบโจทย์มากๆซึ่งไอชอบมากเพราะไอก็ลดน้ำหนักอยู่นม
อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่เคยกินนมโอ๊ตแล้วอยากรู้เป็นยังไงเนี่ยมาลองที่นี่นะคะ
ใช
<laughs> ใช่เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเมนูเขาเรียกว่าอะไรนะมัฟฟิน
่ มัฟ ฟินบลูเบอร์รี่ค่ะ
บลูเบอรี่ใช่เขาบอกว่าเป็นเมนูนะคะที่ต้องมีทุกวันใช่แล้วบอกว่าเพื่อนๆนะคะนอกจากเมนูนี้ยังมีเมนูอีกมากมายเลยนะอย่าลืมนะคะร้าน Dip.D cafe ค่ะ
แวะกันมาได้เลยนะ บอกได้เลยนะคะว่าร้านนี้ก็คือดีมากนะคะแล้วก็บรรยากาศในร้านก็คือดีเช่นกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่อยู่แถวๆนะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะคะพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะหรือซอยพุทธบูชา สี่สิบหก เนี่ยแนะนำเลยค่ะร้าน Dip.D cafe ค่ะ
แล้วก็ทางร้านนะคะเขาเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นค่ะแล้วก็ปิดทุกวันจันทร์จ้า
จะบอกว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะทางร้านเนี่ยสามารถรับสแกนนะคะกับแอปพลิเคชัน ACU PAY E-Wallet ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะมีแอปพลิเคชันนี้แล้วนะคะสามารถสะสมแต้มค่ะเพื่อไปลุ้นรับสิทธิพิเศษมากมายเลย
ปังมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่าลืมไปโหลดกันนะใครไม่มีเนี่ยถือว่าพลาดนะคะแต่ว่าวันนี้พวกเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะรอบหน้านะคะเพื่อนๆอยากให้เราไปที่ไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อันนี้คือถ่ายไว้แบบไปใส่ฟุตใช่ไหม
ยังไม่คัดอีกเหรอ
ได้กินเรื่อยๆ รอน้องแนนกินลิ้นจี่แน่เลย
อ้าว เย็น
โอ้
เย็น